หมดเข้ากระทำฟรี แล้วมาเจอกับน้ำไล่คืนต้นทุนมา แต่เรื่องค่าแรงตัวเอง ค่ากินค่าใช้ไม่มี ก็น้ำจมมิด เหยื่อปลาหมอ
อ๋อเมื่อเช้าคุยกันข้างนอก
ตรงนี้ขึ้นกับนั่งเฝ้าลูกหลบแดดอยู่
โอ้บ่รู้กับเพิ่น คนวานนี่คนเนาะ
โอ้ทำแย่มากครับ
แล้วทำไม
ทำยาก
เหรอทำไมเร่งเกี่ยวอย่างนั้น
ไม่เกี่ยวไม่ได้น้ำท่วมน้ำจะท่วมแล้ว
เหรอ เหรอ
ความชื้นก็ มันก็ ไม่ได้ความชื้นก็ไม่ได้ ชื้นมันเยอะ
ความชื้นสูง
ครับผม
ก็ทำให้ราคาตกต่ำลง
ครับผม
คือมีปัญหาอยู่ว่าเวลาน้ำเกินเนี่ย ส่งมาทางบางบาล แต่พอเวลาช่วงที่จะต้องใช้น้ำทำนา ไม่สมบูรณ์ ชลประทานในพื้นที่ก็ช่วยเหลือเต็มที่นะครับแต่ชาวบ้านเองก็ต้องช่วยเหลือตัวเองผสมทบ แต่จะคิดว่าทำอย่างไรว่าให้หมูไปไก่มาคือในเมื่อชาวบ้านเนี่ย ให้ความร่วมมือในการเป็นแก้มลิงนะครับเท่ากับเสียสละ แต่ในช่วงที่ชาวบ้านต้องการ ปัจจัยส่งเสริมการผลิตเนี่ย ให้ภาครัฐเนี่ย อุดหนุนตรงนี้มาเพื่อที่การผลิตจะได้มีความมั่นคง แล้วก็สามารถที่จะเร่งรัดในการผลิตได้ทันฤดูกาล ทีนี้บางครั้งชาวบ้านอยากจะเร่งผลิตแต่น้ำไม่ได้มาเร่งให้ ก็ต้องรอนี่พอรอแล้วก็มา สูสีสูสีตะวันชิงพบกับน้ำใหม่ที่จะมานี่ นะครับก็น่าเห็นใจชาวบ้าน แต่ตอนนี้ชาวบ้านให้ความร่วมมือเต็มที่ในเรื่องแก้มลิงเรียกว่าพ่อแม่พี่น้องทางท้ายน้ำทางกรุงเทพทางนนทบุรีเนี่ยสบายใจได้ นะครับทางนี้พร้อมรับน้ำ แต่ว่าปัญหาคือในช่วงที่ชาวบ้านจะทำนาเนี่ยโปรดอำนวยความสะดวก ทำให้เกิดความมั่นคงในการผลิต